สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อหมาพาซ่อมนะครับ วันนี้เราเจอกันหน้าห้องน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเปลี่ยนลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับ ซึ่งอันเก่าเนี่ยมันเป็นสนิม มีอาการฝืดนะฮะไม่สามารถที่จะหมุนได้ละเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนกัน ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องพ่อหมาพาซ่อมให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องถอดลูกบิดประตูตัวที่อยู่ด้านในตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการถอดก็ให้เราใช้ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมากับชุดลูกบิดทุกชุดนะครับ เวลาเราซื้อลูกบิดก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วย โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้เสียบเข้าไปที่รูตรงนี้นะครับ ในรูตรงนี้จะมีเดือยล็อก ลูกบิดประตูตรงนี้อยู่ แต่เนื่องจากว่า ตัวลูกบิดของผมเนี่ยมันเป็นสนิมไปแล้ว ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนจากอุปกรณ์ตัวนี้ เป็นไขควงปากแบนตัวเล็กแทนนะครับ ให้เราใช้ไขควงปากแบนตัวนี้ฮะเสียบเข้าไปในเดือยแล้วก็กดเข้าไปแรงๆนะครับ ให้เดือยตัวนี้ยุบเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วเนี่ยให้เราดึงลูกบิดถอยหลังออกมาทางนี้นะครับ ตอนนี้ลูกบิดออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า ข้างในเป็นสนิมเต็มเลยครับ ลำดับต่อไปนะครับ ให้เราถอดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งฝาครอบตัวนี้มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดกิ๊บล็อกตัวนี้ให้ยุบเข้าไปแล้วเราก็งัดรอบๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ฝาครอบตัวนี้ถอยหลังออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็งัดครับ ให้งัดรอบๆนะครับ เนื่องจากมันเป็นสนิมมันอาจจะออกยากหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝาครอบตัวนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า ตรงนี้เป็นสนิมเต็มเลยครับ ต่อไปให้เราถอดตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะมีสกรูอยู่ตรงนี้นะครับ จำนวน2ตัวนะฮะ ด้านบนกับทางด้านล่าง ให้เราใช้ไขควงแฉกเนี่ย ขันสกรูตรงนี้ออกมาทั้ง2ตัว สกรูตัวนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ตอนนี้สกรูตัวบนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวให้เราถอดสกรูตัวล่างอีก1ตัวนะครับ แล้วก็ไขสกรูตัวล่างออกด้วยครับ ตอนนี้เราก็ไขสกรูตัวล่างออกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการถอดชิ้นนี้ออกนะครับ โดยให้เรางัดรอบๆอย่างนี้ครับ ให้ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ชิ้นนี้ออกมาแล้วครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราจะถอดชิ้นนี้ออกมานะครับ ก็คือเป็นอันนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ให้เราดึงถอยหลังออกมาอย่างนี้เลยครับ ชิ้นนี้ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะถอดชิ้นนี้ออกนะครับ ชิ้นนี้มีสกรูอยู่2ตัวให้เราขันสกรู2ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อสกรู2ตัวนี้ออกมาแล้วให้เราดึงชิ้นนี้ออกมาตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราถอดลูกบิดอันเก่าออกแล้วนะครับ เราก็จะได้ประตูที่เป็นรูเปล่าๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับ แต่ว่าคราบสนิมนั้นมันออกไม่หมดนะครับ ตัวประตูมีความหนาประมาณ 35 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราออกไปซื้อลูกบิดประตูอันใหม่กันครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเลือกซื้อลูกบิดห้องน้ำนะครับ ที่ห้างเมกาโฮมนะครับ ตอนนี้สนใจอยู่ 2 ยี่ห้อ ก็คือยี่ห้อแรกก็คือยี่ห้อเยลนะครับ อันนี้ลดจาก 340 เหลือ 199 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับประตูหนา 35-45 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งประตูที่บ้านผมเนี่ยหนา 35 มิลลิเมตร ซึ่งก็ใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าวัสดุนั้นเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมสนใจก็คือยี่ห้อโซโลนะครับ รุ่น C531BKSS นะครับ ตรงนี้ลดจาก 390 เหลือ 195 บาทนะครับ แล้วตรงนี้บอกว่าเป็นวัสดุเป็น Stainless Steel High Grade Finishing นะครับ ใช้กับประตูหนา 28-45 mm ซึ่งประตูห้องน้ำที่บ้านผมนั้นหนา 35 mm นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะเลือกโซโลแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้บอกว่าเป็น stainless steel ซึ่งเราเอาใช้กับห้องน้ำก็จะมีเรื่องของความชื้นเข้ามา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกโซโลครับ ตอนนี้เราได้ลูกบิดประตูห้องน้ำอันใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้าง ตอนนี้เราก็แกะกล่องออกมาดูแล้วนะครับ สิ่งที่เขาให้มาในกล่องก็จะมีชุดลูกบิดนะครับ อันนี้เป็นลูกบิดด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นลูกบิดด้านในนะครับ จะเห็นว่าจะมี ตัวล็อกอยู่ทางนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือตัวสลักล็อกนะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับ ชุดนี้เป็นตัวล็อกที่ติดอยู่ที่โครงประตูนะครับ ชุดนี้ที่ให้มาก็จะเป็นตัวกุญแจที่ใช้สำหรับ กดตัวล็อกลูกบิดนะครับ แล้วก็มีสกรูมาให้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงรูตัวนี้ครับ มันจะมีสลักล็อกอยู่นะฮะ พอเราเสียบแล้วเราก็ดึงตัว ลูกบิดตัวนี้ออกมาได้เลยครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อลูกบิดออกมาแล้วก็ให้เราหมุนฝาครอบตัวนี้ออกมาครับ ถอดฝาครอบ2ตัวนี้ออกนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีร่องอยู่นะครับ ตอนที่เราใส่สลักล็อกตัวนี้เข้าไปอ่ะ เราจะต้องให้ตัวเดือยตัวนี้นะฮะ ล็อกเข้าไปใน ร่องตัวนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเราหมุนลูกบิดก็จะทำให้เดือยตัวนี้หดเข้าหดออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ วิธีการใส่นะครับ อันดับแรกให้เราเสียบสลักตัวนี้เข้าไปในรูนี้ก่อนครับ เข้าไปอย่างนี้ครับ แต่ว่ายังไม่ต้องรีบขันสกรูก็ได้ครับ ก่อนที่เราจะใส่ตัวลูกบิดเข้าไปนะครับ ให้เราหมุนตัวฝาครอบตัวนี้นะครับ กะระยะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ย เวลาเราประกอบเข้าไปแล้ว ให้มันยื่นออกมาเท่าๆกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตอนแรกเราก็กะเอาก่อนครับ ตอนที่เราใส่เข้าไปเราจะต้องให้ร่องตัวนี้มาเกี่ยวกับเดือยของตัวสลักล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้สลักของเดือยตัวนี้ก็เข้าไปล็อกกับตัวลูกบิดแล้วนะครับ จะสังเกตว่าถ้าสมมติว่าเราทำการหมุนลูกบิดเนี่ย ตัวนี้ก็คือจะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราใส่ฝาครอบตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ขันสกรู2ตัวนี้นะครับ ทางด้านบนกับทางด้านล่างนะครับ สำหรับสกรูของฝาครอบตัวนี้นะครับ จะเป็นสกรูเกลียวละเอียด2ตัวนี้นะครับ ให้เราขันเข้าไปเลยครับ เรายังไม่ต้องขันสกรู2ตัวนี้แน่นมากนะครับ ให้เราลองหมุนฝาครอบตัวนี้เข้าไปลองดูก่อนนะครับ เราทดลองใส่ลูกบิดทางด้านในดูก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะดูความ balance ระหว่างลูกบิดทางด้านนอกกับทางด้านในนะครับ เวลาใส่ให้เราหันด้านที่มีร่องตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับรูสลักล็อกตัวนี้นะครับ ส่วนอีกทางด้านหนึ่งเนี่ย เขาจะทำเป็นร่องไว้ทางนี้นะครับ แล้วก็ภายในลูกบิดเนี่ยก็จะมีตุ่มๆตัวนี้ เวลาใส่เนี่ยเราจะต้องเอาตัวตุ่มๆตรงนี้ให้เข้าไปในร่องตัวนี้ด้วยนะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ หลังจากที่เราลองใส่ลูกบิดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ลองปรับความยาวทั้งสองฝั่งของลูกบิดทั้งด้านนอกกับด้านในให้มันเสมอกันนะครับ โดยทำการหมุนฝาครอบตัวนี้นะครับ หลังจากที่ เราปรับ balance ระหว่างสองฝั่งลูกบิดทางด้านนอกกับทางด้านใน ซึ่งเราคิดว่ามันยื่นออกมาเท่าๆกันแล้วนะครับ ก็ให้เราถอดลูกบิดตัวนี้เพื่อที่จะทำการขันสกรูล็อกให้แน่นนะครับ ถอดฝาครอบตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการขันสกรูให้แน่น หลังจากเราล็อกสกรูจนแน่นแล้วนะครับ ก็ให้เราใส่ ฝาครอบตัวนี้เข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ หลังจากที่หมุนฝาครอบตัวนี้จนแน่นแล้ว ก็ให้เราใส่ลูกบิดด้านในเข้าไปนะครับ พอเราใส่ฝาครอบด้านในเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราขันสกรู2ตัวนี้ครับ ใส่สกรูตัวล่างครับ ลองหมุนดูนะครับ สำหรับตัวเบ้าล็อกตัวนี้นะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ผมจะใช้อันเดิมนะครับ เพราะว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วเราก็ทดลองล็อกดูนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับ สำหรับลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับ จะเห็นว่าทางด้านนอกเนี่ยเขาออกแบบเป็นรอยบากไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาออกแบบไว้ให้ คนข้างนอกเนี่ยสามารถที่จะใช้เหรียญหรือว่าไขควงหรือว่าวัสดุใดๆมาขันตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้คนข้างนอกเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยคนที่อยู่ในห้องน้ำได้ในกรณีเกิดอุบัติเหตุคนในห้องน้ำไม่สามารถที่จะปลดล็อกประตูได้ด้วยตัวเองได้ สมมุติว่าเรากดล็อกจากภายในนะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุคนที่อยู่ในห้องน้ำไม่สามารถที่จะมาปลดล็อกให้คนภายนอกเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ คนภายนอกสามารถที่จะปลดล็อกได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยการใช้เหรียญหรือว่าไขควงนะครับ ไขเข้าไปที่รอยบากตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุน จะเห็นว่าสามารถปลดล็อกจากภายในได้นะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของการออกแบบลูกบิดประตูให้เป็นแบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ